สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้เราได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โดยใช้สื่อดิจิทัลบูรณาการ ICH
โดยท่านผู้อำนวยการเขต นายมงคลชัย รัตนอ่อน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ การจัดอบรมในครั้งนี้ มีนางบำเพ็ญ วรบุตร ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ให้กับคณะคุณครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ในการจัดอบรมในครั้งนี้ มีวิทยากรคือนายสุริยาวุฒิ นาสว่าง คุณครูโรงเรียนวาริชวิทยาได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ AI ในการสร้างสรรค์ผลงานทางประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการปรับใช้ในการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ โดยการใช้โปรแกรมการตัดต่อยูไรท์ ChatGPT และ Leonardo AI หลังจากได้รับการฝึกอบรม คุณครูได้มาขยายผลในห้องเรียน โดยให้นักเรียนใช้ AI ในการสร้างสรรค์ผลงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของนักเรียน ซึ่งในชั่วโมงเรียนจะให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานโดยสร้างปราสาทขอมโบราณเมืองพันนาขึ้นมาค่ะ ในห้องเรียนก็จะมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความแปลกใหม่ของนักเรียน ไปชมผลงานของเด็กๆกันเลยค่ะ ปราสาทขอมโบราณบ้านพันนา ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 หรือประมาณปีพุทธศักราช 1720 ถึง 1780 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม เพื่อใช้เป็นศาสนสถานประจำสถานพยาบาล หรือเรียกว่าอโรคยาศาล โครงสร้างของปราสาทประกอบด้วย ปราสาทประธานทรงสี่เหลี่ยม ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีมุมด้านหน้าหันไปทางทิศตะวันออก ล้อมรอบด้วยกำแพงศิลาแลง และมีประตูซุ้มโค้งปุระขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาท มีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กรุด้วยศิลาแลงซึ่งมีน้ำขังตลอดปี แม้ในช่วงหน้าแล้ง ในปี พุทธศักราช 2542 ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุสำคัญหลายชิ้นในบริเวณนี้ เช่น เศียรพระวัชรธร ชิ้นส่วนพระโพธิสัตว์วัชรปาณีทรงครุฑ และพระยมทรงกระบือ ซึ่งเป็นประติมากรรมในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน สะท้อนถึงศิลปะขอมแบบบายน ปราสาทบ้านพันนาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 และประกาศขอบเขตเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 ครอบคลุมพื้นที่ 4 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา
ค่ะดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิง Naphatorn พรหมดีราชขอขอบพระคุณมากค่ะ